สวัสดีค่ะ ฟ้อนด์ BNK48 ค่ะ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราช่อง Patto Hachi Channel วันนี้มาอยู่ในช่วง BNK Diary ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงเส้นทางการเป็นไอดอลของน้องฟ้อนด์สาวสวยสุดน่ารักสดใสของพวกเรา จะเป็นยังไงไปรับฟังกันเลยครับ ณัฐธิชา จันทรวารีเลขา หรือที่รู้จักกันในชื่อฟ้อนด์ BNK48 เกิดวันที่ สาม ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บ้านเกิดอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นับถือศาสนาคริสต์คาทอลิก งานอดิเรกของน้องฟ้อนด์นะครับ ชื่นชอบในการร้องเพลง เต้น ดูหนัง และมีความสามารถในการพากย์การ์ตูนอีกด้วย คติประจำใจก็คือ ถ้าเราฝันได้เราก็ทำได้ แล้วน้องฟ้อนด์นะครับ ก็ยังมีผลงานก่อนที่น้องจะเข้ามาเป็นสมาชิกสาว BNK48 นั่นก็คือละครบุพเพสันนิวาสรับบทแม่แก้วลูกสาวของแม่การะเกดซึ่งน้องนะครับก็จะโผล่มาตอนท้ายๆของเรื่องนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ ก็ลองย้อนไปดูได้ใน YouTube นะครับ นอกจากนี้นะครับ น้องฟ้อนด์ยังได้แสดงในบทบาทนักแสดงสมทบจากซีรีส์เรื่อง Kiss Me Again ในบทบาทน้องสาวของก้าว เห็นน้องฟ้อนด์เป็นไอดอลที่มากความสามารถขนาดนี้นะครับ น้องก็จะมีไอดอลเป็นของตัวเองเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือพี่ฟังนาริกุล เพราะมีคนทักบ่อยนะครับว่าหน้าน้องอ่ะคล้ายพี่ฟังมาก คล้ายไม่คล้ายก็ลองไปดูกันเอานะครับ ฟ้อนด์ BNK48 เข้ามาเป็นหนึ่งสมาชิก BNK48 ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่งาน Tokyo Idol Festival in Bangkok Comic Con เป็นหนึ่งในสมาชิกวง BNK48 รุ่นที่สอง ที่มาแรงตั้งแต่เริ่มออดิชั่น ด้วยรอยยิ้มที่สดใส และบุคลิกสนุกสนานที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมกับ catchphrase ที่คุ้นหูอย่าง
ถ้าฟ้อนด์นะคะ ยื่นไมค์ให้ให้ทุกคนนะคะ พูดคำว่าฟ้อนด์พร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมได้ไหมเอาพร้อมโอเคพร้อมพร้อมพร้อม
ฟ้อนด์แปลว่ารักทำท่ายึกยักแปลว่ารัก
ฟอน
แปลว่ารัก
ฟอน
แปลว่ารัก
ฟอน
เย้
เรียกได้ว่าตายอย่างสงบศพสีชมพูกันเลยทีเดียวนะครับ ตลอดระยะเวลา สอง ปี ที่อยู่กับ BNK48 น้องฟ้อนด์ก็ถือได้ว่าพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆ ยิ่งตอนนี้น้องอยู่ในเส้นทางของสมาชิกยูนิตไวล่า ยิ่งทำให้น้องดูมีความสามารถด้านการเต้นและร้องเพิ่มขึ้น มีลุคใหม่ที่ดูเป็นสาวสวยสตอดูอินเตอร์มากๆ เรามาดูผลงานตลอดการเป็นเมมรุ่นที่สองของน้องฟ้อนด์กันนะครับ น้องฟ้อนด์ถูกพูดถึงและมีแฟนๆติดตามเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากน้องติดเซมบัสึแรกก็คือเพลงเปิดตัวของรุ่นที่สอง ชื่อเพลงว่า Tsukino Season ต่อด้วยเพลง บี เอ็น เค Festival และเป็นเซมบัสึในเพลง คิมิโนะโคโตกะ สึกิดาคาระ ก็เพราะว่าชอบเธอ ซิงเกิลของ Undergirl จากงาน General Election ครั้งแรกของ BNK48 และก้าวไปอีกขั้นเมื่อน้องฟ้อนด์ BNK48 เป็น Double Center ร่วมกับปูเป้ หรือบอสเป็ดของเรา เรียกได้ว่าเป็น center ครั้งแรกของน้องด้วยในเพลงจ้าบาจ้า All Night Long ซิงเกิลหลักของอัลบั้มสองของ BNK48 เป็นอะไรที่เฉิดฉายส่องประกายมากๆ ทั้งรอยยิ้มและความน่ารักสดใส ทำเอาหนุ่มๆใจบานกันเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากผลงานเพลงของ BNK48 น้องฟ้อนด์ก็พัฒนาเรื่องการร้องเพลงมากขึ้นเรื่อยๆ เสียงเพราะหวานใสราวกับนกกระเวก และซิงเกิล เจ็ดสิบเจ็ด ดินแดนแสนวิเศษ และ High Tension น้องฟ้อนด์ก็ได้เป็นหนึ่งในเซมบัตสึเพลงนี้ด้วย และในงาน General Election ครั้งที่สอง น้องฟ้อนด์ก็สามารถขึ้นมาติดท็อป สิบหก เป็นหนึ่งในเซมบัตสึในเพลง Heavy Rotation ได้สำเร็จ และล่าสุดผลงานที่กำลังมาถึงคือ เป็นหนึ่งในสมาชิกเพลงรองจากซิงเกิลที่ สิบ นั่นก็คือเพลง Only Today A Cappella Version เป็นการรวมพล member สายเสียงดีร้องเพลงเพราะราวกับนกกระเวก ร่วมกับเพื่อนๆอย่างจ๋ามิโอริมายูนิวสตางและน้องนิกกี้ และนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆของน้องฟ้อนด์ ในอนาคตน้องฟ้อนด์จะมีการพัฒนาหรือก้าวเข้าสู่ top member อย่างไร คงต้องให้กำลังใจน้องและติดตามผลงานน้องกันต่อไปนะครับ
จบไปกันแล้วครับกับเรื่องราวของน้องฟ้อนด์ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำเรื่องราวของคนไหน หรือว่าอยากฟังเรื่องราวของคนไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ